สวัสดีผมKaiGame Maer อยู่ในเซิร์ฟ
เพื่อน เซิร์ฟเพื่อน
ไม่บอกว่าเว้นนี่ค่ะ
นี่ใครก็นี่ใครนี่ใครเนี่ย
ฮะเลยค่ะ
อยู่ใน เซิร์ฟ Oyegamer
เฮ้ยเซิร์ฟ
รายการโอเยเกมเมอร์
เฮ้ยพูดแค่นั้นยังกับเครื่องค้าไม่ได้ยินมากเลย
นี่ไก่ใช่ไหม
อ่ะ นะ เออ
ห่าเลย
รหัส1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็10
ไม่มี8ไม่มี9
ไม่หายแล้ว
ไม่มี9ไม่มี10ไม่มี 9ไม่มี 10นะไม่เปิด
แล้วเปิดข้อมูลถือป่ะ เปิด
ไม่มีซิม ก็แกก็รู้อยู่ว่าเครื่องข้ามันใช้ซิมไม่ได้ตั้งแต่เมื่อวาน
เบนข้อกินมั่ง
เฮ้ยกูอยากโอ้ มึงกินไปเลย มึงทิ้งให้กูด้วย
เอ๊ะทางไหน
กูทิ้งก่อน
ทางไหน
เฮ้ยใครตกลาวาตายวะ
บอสกูไปทางไหน
เฮ้ยใครตกลาวาตาย
กูไปทางไหน กูเป็นคนเดินลงไปเอง
เดี๋ยวให้เบนเดี๋ยวให้อยู่ตรงจุดเกิดไว้นะ
เออตรงเนี้ยกล้องขาพี่ไหนวะ
เออ
อ๋อมึงสร้างเซิร์ฟใหม่กันหรือไงอะไรยังไง
ไม่ใช่แป๊บนึงเดี๋ยวเบนพาไปหาเดี๋ยวเบนไปให้เดี๋ยวเบนพาไปให้
มึงหากล้องขาก่อน ต้องไปกล้องตรงกล้องขาพี่เบนมันเคยบอกกูไว้อยู่ต้องไปตรงกล้องขาก่อน
ได้รุ่นเดียวก็ได้แม่งเอ้ย
นั่นแหละข้างล่างนั่นแหละ
เนี่ยกล้องขาเดี๋ยวก็ เว้ยเดินให้กูมาทางไหนอ๋อกูมาดูเดินเองเอ๊ะกูอะไรกูต้องขาอยู่
มาดิ กูไม่ให้
โอ้
มันเป็นของที่ระลึก
ตอนนี้นะครับ Oyegamer ก็เล่นให้อยู่
ง่ายแล้วเหรอยัง
อายุ
ไม่ตัวเอฟ ขึ้นเลย
ฮะพ่อเขาเป็นตัวเอ็ม
ที่เป็นรูปกล้องอะ ที่มันเป็นกล้องอะไรเหรอ
ที่ฟ้ามันเป็นที่ฟ้าเบะไก่
S S R
ที่ฟ้าเป็นที่ฟ้ามันเป็นที่ฟ้าใช่ไหม
เพราะเขาไม่ใช่ตัวอาร์นะแต่อันนี้ก็เป็นสีฟ้าเหมือนกันคนละอย่างกัน
แม่งร้อนว่ะ
อันนี้ของแท้
ร้อน
อันนี้ของปลอม
อะไร
ไอตัวอัดกูอะตอนแรกกูใช้ของปลอมไปการไม่เห็นแล้วอันเป็นกลมๆสีแดงซ้อนกันสองอัน
ขออภัยทุกท่านค่ะ นางสาวดารวรรณนักเรียนชั้นม .5/2 และนาย
โอ้โห คลิปกูว่าตอนนี้ไม่ได้เสียงกูนี่
ต้องเปิดแสงเล่นว่ะ
ดลวงศ์นักเรียนชั้นม 5/1 นะคะ
ไม่ต้องมองไม่เห็นเลย
ขอให้นักเรียนมาพบกับคุณครูวันเพ็ญที่ห้อง
มึงก็เล่นเถอะ
ปอนเอ้ย
วิชาการในเวลานี้ด้วย
ป่าได้ไหมเนี่ย
ตกปลาให้กูด้วย
ค่ะ
มาเออกูตกปาก
นางสาวดารวรรณนักเรียนชั้นม
ไอ้ไม่เอากูไม่ให้อีสาน
มึงเล่นของกูไป
5/2 และนายดลวงศ์นักเรียนชั้นม 5/1 นะคะ
อ๋อกูก็มองเห็นว่ะ
ขอให้นักเรียน
ไม่
เฮ้ย
มา
จะมองเห็น
ไก่
พบกับคุณครูวันเพ็ญที่ห้องวิชาการใน
กูเข้าที่ร้านเซิร์ฟอยู่
ไอ้เบนมึงได้ดาเป็นชา
เวลานี้ด้วยค่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
สักทีหรอ
เสือหมายาก แม่นั่นมันซี
ทำไม เสือโปเกมอนก็มี
ฮะ
เสือโปเกมอนกูมันจะเจอบ่อย
บ้านมาจากเกิด
มาครับมอสโปเกมอนอะเจอบ่อยนะเว้ย แบบเนี้ย
โอ้ยแหลกจุงเบยของมึง
แล้วกูก็มักจะถูกเล่น เป็นประจำ เพื่อความสนุกสนานของกู
ได้บัตรสักตัวยังบอด
ได้มาสองตัวแล้ว
โอเค
ว้า ใครตีกู ไม่ได้ฆ่ากันแหละ เออมึงตีกู มึงตีไอ้เบนซ์มึงไม่ได้ตีกู
กูเจอเลขไอ้เหี้ยกูพูดเลข เฉยๆ เลือดเหลือเท่าไหร่เลือดเต็มยังเต็มแล้ว
เต็มแล้วก็คาต่อรอบสอง ใช่ไหม
เมื่อกี้คุณเลขโอ้ยโอ้ยเจอเลขเจอเลข
นี่คือตายใช่ไหมไก่
มันเป็นแบบเป็นทะเลสายสีส้มกูโคตรอยากได้เลยอะสีแบบสีนั้นอะ
แล้วก็มีทำบ่อย มันเป็นรูเยอะๆแต่ว่า
จริงดิ ทำไมกูตอนกูเล่นทำไมกูไม่เจอวะตอนที่กูเจอเอ้ยกูเจอเด็กเซิร์ฟน้องดิแต่กูสร้างทีไรไม่เคยเจอเลย
ก็จะตายเลย
กูแม่งอยากเจอมากเลยโอ้สะพานไปดูสะพานดีกว่าไอ้เหี้ยเปิดแสงได้ไหม
เฮ้ยมันคือสะพานข้ามแม่น้ำแคว
กูจะไปทำลาย
ตายไหมนะ
โดย
เฮ้ย
การเดินมอง
เครื่องมึงจะได้พังไหมนะ
ไกลนี่บล็อกอะไรวะ
ก็มันเป็นบล็อกดินเหนียวแบบต้องไปเผาก่อนแล้วค่อยมาย้อม ไอ้สัตว์เปิดแสงแม่ง อี ไอ้ซ่าลักลงไม่ได้ เฮ้ยไม่เลยละ
อะไรคะคุณยังไงวะไก
ต้องใช้พีแอค เจอก้อนนี้เลยมีไม้ด้วยกูสร้างกับน้องเยี่ยมาปุ๊บเจอก้อนนี้แต่ไม่มีไม้เลยแม้แต่ต้นเดียว
ใจเย็นเย็น
ไม้มันไม่มี
เอออยากกูก็หาต้นไม้ไปกูก็ว่ายน้ำไปก้อนหนึ่งว่ายกลับมาแม่งหาก้อนไม่เจอ
อะไรวะกูขี้เกียจตกกับมึงแล้วเบน
นี่ไม่มีอะไรงั้น
กูตกเข้ามึงให้กูใจร้อน
แล้วว่ามีต้นแล้วว่ามีเกาะด้วย
ก็มึงเอ็นชาร์จไงกูก็เลยใจร้อน
ใจร้อนอยากได้
อยากได้เร็วๆ
ไหนขุดดูหน่อยเบ็ดมันยังไง
จะถึงแล้ว
อ๋อรับออฟฟิศ
เราสัก 5 นาทีละมั้งนะ
คืออะไรต
แตนแตน
ไกทำไมเครื่องมึงแรกจัง
กปลาเร็ว
เอ๊ะทำไมมึงเอาที่เดินมันเล็กอย่างนี้กันวะเหี้ยเดินยาก เหรอ
ไม่เอาไอ้ไก่อย่าทุบ
ทุบไปเลย กูต่อตัวขึ้นมากูจะขึ้นข้างบน
สะพานขึ้นก็มี
เออ
ทำไมมึงไม่บอกกูไอ้ปอไอ้ซาตี ตบแม่ง ไอ้จานนี่เป็นศักดิ์สิทธิ์เลยนะมึง
ไม่ตั้งใจจะไม่
อ้า
ไอ้
ได้
เดี๋ยวกูจะ
สร้างบ้านแข่งกันเปล่า
ไม่เอาแม่งเขาสร้างอ้อนนะแกแม่งสร้างเก่งอ่ะ แกแม่งสร้างใหญ่กว่าใครอีกอ่ะ
ในคอมข้าเพ
กากไอ้พวกกากกูสร้างอะไรให้ดู
แข่งกูบ่ายปอน
กูสร้างบ้านโมเดลให้ดู
มึงแข่งกูได้ไหนปอไหนสัตว์
แข่งกูบ่ายปอน
ตอนแข่งกูจะสร้างบ้านไม่สวย
ฮะ
เมื่อเจอบ้านทรงไทยกู
แข่งกูไปแล้ว
บ้านส่งไข่ บ้านส่งไข่ จะบ้าบ้านส่งไข่
บ้านทรงไทยนี่เลยนะมึง
เฮ้ย
มันค้าจะลงรู้อะ
โอ้ยไม่ได้
ทุกท่านค่ะ
ใช้สมองตัวเองนี่ว่าไอ้สัตว์
นายอาจองค์นักเรียนชั้นม.
สร้างด้วยสมองของตัวเองไอ้เหี้ยโดย
โกโก้นักเรียนชั้นม .2 นะคะ
ไก
การเรียน
ขอให้นักเรียนไปพบกับคุณครูวันเพ็ญผู้ให้วิชาด้วยค่ะ
เดินตรงไปเรื่อยๆเลยอ่ะเดินตรงไปเรื่อย
มา
มันจะให้ไกด์ลงน้ำ
นายอาจองค์นักเรียน
ดูก็
ก็ตามน้ำมึงเลย
ชั้นม .3 และเด็กชายโกโก้นักเรียนชั้นม .2 นะคะขอให้นักเรียน
มาเล่น ไอ้เล่นของตัวเองต่อ
เล่นตามศักดิ์ศรีของมึงเลย
ไปพบกับคุณครูวันการในเวลานี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค สักสี หนึ่ง
มึง
ศักดิ์ศรีเว้ยไม่ใช่ศักดิ์ศรี
ไปเล่นที่บ้านมึงก็ได้
เฮ้ยไปที่อื่นแม่งร้อนว่ะ อะไรนู้นว่ะ
ฮะ
ไปนะเอาอาวุธละอย่างใครมันเป็นคนให้มานั่ง
นั่งห้องเก็บมัน แล้วนั่งนี่นู้นดิ
มีอยู่สองคนอะ ไป ไปละ
แน่นอน
ไอ้หมวกกูเยี่ยหมวกศักดิ์สิทธิ์นะมึง
เปล่าเลยด้วย
ให้ทีกูโดนคุณเล่นตีเลยหนึ่ง
หมู
โดนกูบอกให้น้ำหายโดนตี กูเลยแกรักษาอย่างนี้โดยการใส่กระเป๋าโดยไม่เอามาใส่
ไปกันไปข้าวมาเนี่ยถ้าเกิดไม่เล่นข้าวไปที่อื่นเลยนะ
โอเคเล่นเสือเก ยาซื้อแป๊บ ไปแล้วงอมือเราไอ้เบนแม่ง
ฉันไม่ค่ะไม่ได้แก แล้วใครจะลงมือถือเอาไป
อยู่ไหนกันอยู่ไหน
หนักไหม
แป๊บนึง
เอ้ยนี่มันเซิร์ฟใครเซิร์ฟไอ้เบน
ไม่มาเซิร์ฟไปไกลไกลไม่ได้ตายแล้วเอาไกลอยู่นี่หว่า
ได้อยู่ได้อยู่นี่ไงเจอแล้ว
โอ้โห
โอเค
ตายอ่ะ
แลก เข้ามาแล้ว
มีสองอันเลยวะ
ฮะ
โอ้
ทำไมมันขึ้นสองอันเลยอะ
ป้าจังเกิลด้วย
เฮ้ยไกล
บอสนอนก็เถอะมันมองไม่ค่อยเห็น
ดูครูร่วมกัน แม่ง
ต้องปลาไม่ค่อยได้
เจ๋งเยโด
เฮ้ยไกด์เอ้ยไอ้ไกด์มาด้วยดิ
เอ้ยตกปลาตอนคืนดีตกปลาตอนคืนอะ
ไกด์มันไม่ได้เลยละ
ตกปลาตอนคืนดี
ไอ้การได้เล่นเปล่า
อ๋อ
ถ้าปลาตอนกลางคืนมันจะมองไม่เห็นใช่ไหมแต่เราก็มองไม่ค่อยเห็น
เฮ้ยไกลช่วยด้วยไปดิไปดิ
เอามันจะไปไกด์เหรอ
เออ
น่าการอยู่นี่
เราจะไปนี่ แล้วมีตรงน้ำ
เย้
ไอปอนเบสกีนเทคเนี่ย
อยู่กำลังหาทางขึ้นอยู่
การค่าทำฟาร์มกระวางเพชรแห่ไหม
ชอบดูเบสกีนเทคนี้
แล้วมันอะไรก็ได้
โอเค
เอ๊ะแล้วเราจะย้ายที่กันนะ
ปอนทำไมมึงช้าจังวะ
เราจะย้ายไปที่มีต้นไม้
นี่ไงเราตรงกันนี้ หรือว่า
นู่นไงข้างหลังนั่นไงบ้านหลังเกินอ่ะ
ใครจะรอเลย
มึงต้องไปตรงไหนกูจะได้ไปตรงอีกครั้งหนึ่ง
ไม่นอนหรอกโอเค เอากระบองเพชรอันเดียวพอ
ไอ้กูไปตกที่เดิมนะปอน กูไม่รู้ว่ามึงตกตรงไหน
ขณะนี้นะครับก็เซิร์ฟนั้นก็ได้ทำการเล่นกันอย่างสนุกสนาน
โหเต็มเลยไกด์
นะ อะไรเต็มปะอะไรเต็ม
นู่นมีกลางน้ำเนี่ยไอ้เกาะอย่างเงี้ย
โอ้โหแลก
ไปข้ามไปเล่นด้วยได้ไหมเอ่ย ไปแล้วนะบ๊ายบาย
โอ้ย
เดี๋ยวค่อยตัดเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวคอยจะต่อโอ้ย
เอ้ยเอานี่ไป
เดี๋ยวให้ไก่ช่วย